ส่วนทางขวาก็คือลบ b บวก3เขียนไปเรียบร้อย ใครนะไม่ใส่แอปนะผิด พี่บอกเลยผิด เศร้าอ่ะแถวบ้านเรียกเศร้าอ่ะน้อง เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่แอป ถ้าคุณไม่ใส่คุณโดนแน่ๆ จุดเนี้ยคือจุดเรียกแขกเลยครับ <laughs> พี่อุ๋ยเรียกว่าจุดเรียกแขก แปลว่าอะไรครับพี่ก็คือมันจะหลอกให้น้องเนี่ยพลาดตรงนี้แหละ เอาใหม่นะถ้ารูทแล้วยกกำลังสองข้างนอกรูทหายไป ตอบตัวในธรรมดาเลย แต่ถ้ากำลังสองในรูทต้องใส่แอป นี่อันนี้จำไว้ อ้าวพี่อุ๋ยแล้วมันถ้าใส่แอปแล้วทำไงอะพี่การถอดแอปมี2แบบ แบบที่1ถอดได้เลยตามปกติ นะครับแบบที่2ถอดแล้วกลับเครื่องหมาย ก็คือแอป x เนี่ยสามารถถอดได้2แบบครับ แบบที่1คือถอดเป็น x ก็ได้ แบบที่2ถอดเป็นลบ x ก็ได้จดไว้เพราะข้างในมันอาจจะเป็น x บวกหรือลบก็ได้ นะครับ ยกตัวอย่างครับ เช่นเรามีแอป x เท่ากับ5 5อาจจะเป็น x ก็ได้ หรือลบ x ลบ5จะเป็น x ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น5หรือลบ5พอมันถอดแอปมันก็ได้5โน้ตไว้นะ ถึงบอกว่าการถอดแอปเนี่ยมี2แบบบวกกับลบนี่จดไว้ เนี่ยจุดเรียกแขกออกประจำจำไว้เลยอ่ะข้อสอบมันจะชอบใส่กำลังสองมาในรูทเพื่อให้น้องเผลอไปตอบ x เราต้องอย่าไปเผลอนะ ตอบ absolute